น้ำหนักตัวเยอะอายุมากแล้วนะครับ อยากเริ่มต้นออกกำลังกายนะครับ ผมแนะนำเลยเริ่มง่ายๆกับยางยืดแรงต้าน resistance band แบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งท่าเล่นท่าแรกเนี่ยที่ผมจะสอนคือช่วยแก้ปัญหาเรื่องใต้วงแขนเนี่ยห้อยย้อยข้อมือข้อแขนไม่แข็งแรงอายุมากแล้วเนี่ยแนะนำให้เล่นเลยนะครับให้เหยียบไว้แบบนี้ยืนไว้ตรงๆนะครับ ยืดอกไว้เนาะหนีบแขนข้างลำตัว ดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยลงไป ทุกครั้งที่ดึงขึ้นมาเนี่ยแขนพยายามแนบข้างลำตัวไว้นะครับ มันจะได้เกิดแรงต้านที่ตรงจุดนะครับ ก็คือนี่ใต้วงแขนข้อมือข้อแขนเนี่ยจะได้ในส่วนนี้ และในส่วนของเซลลูไลท์ข้างต้นขาก้นห้อยย้อยหรือพุงหมาน้อยนะครับ นอนลงไปได้เลย จับยางยืดไว้ที่อกแบบนี้เนาะแล้วก็ถีบออกไปตรงๆ เท้าไม่ติดพื้นนะครับ ดึงกลับมา ถีบออกไปตรงๆ เท้าไม่ติดพื้น ดึงกลับมา เซลลูไลท์ข้างต้นขาเนี่ยได้ในส่วนท่านี้ตรงๆเลยนะครับ กับนี่เลย เพราะว่าเราผงกหัวไว้จะมีการเกร็งตรงนี้เนาะและในส่วนของก้นห้อยย้อยนะครับ ท่าเดิมนี่แหละ ยกขาขึ้นไปครับ ยกได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ ปล่อยลงมาไม่ติดพื้นนะครับแล้วยกกลับขึ้นไปใหม่ เอาไปลองเล่นดูเลยนะครับ พยายามเล่นขั้นต่ำให้ได้ สิบ ครั้งนับเป็น หนึ่ง เซต เล่น สี่ เซตนะครับ ยางยืดแรงต้าน resistance band ตัวนี้พิกัดตะกร้าด้านล่างนะครับจะเป่าให้ ตัวนี้ผมบอกเลยเพื่อความกระชับเพื่อความแข็งแรงคุ้มถูกดี